สวัสดีน้องๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับคุณครูอภิวัฒน์ในรายวิชาศิลปะ ในชั่วโมงที่ผ่านมาเราก็ได้เรียนกันไปแล้วเกี่ยวกับรูปร่างรูปทรงและในเรื่องของเส้น ซึ่งเส้นแต่ละเส้นก็จะให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันออกไปใช่ไหมล่ะครับ ส่วนสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องอะไรนั้น ถ้าน้องๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนกันเลย สัปดาห์นี้เราก็จะมาเรียนรู้กันในหน่วยการเรียนรู้ที่สองกันแล้วนะครับ เรื่องความรู้สึกของฉัน ซึ่งในหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับ น้องๆก็จะได้รู้เกี่ยวกับความหมายของความรู้สึก ประเภทของความรู้สึก การถ่ายทอดความรู้สึกออกมาเป็นผลงาน และความรู้สึกกับสิ่งแวดล้อม ถ้าน้องๆพร้อมแล้ว หยิบหนังสือศิลปะเล่มนี้ขึ้นมา แล้วดูไปพร้อมๆกับคุณครูได้เลยนะครับ ก่อนอื่นคุณครูก็มีรูปมาให้น้องๆดู เมื่อน้องๆดูแล้ว ตอบได้ไหมเอ่ยว่ารูปที่คุณครูนำมาให้ดูนั้นคือรูปอะไรเอ่ย อ่า เก่งมากนะครับ รูปขนมเค้กนั่นเอง แล้วเมื่อน้องๆเห็นรูปขนมเค้กแล้ว น้องๆมีความรู้สึกยังไงกันบ้างเอ่ย อ่า แน่นอนหลายๆคนอาจจะรู้สึกดีใจ รู้สึกตื่นเต้น ซึ่งก็แตกต่างกันออกไปตามแต่ละบุคคลนะครับ วันนี้คุณครูก็มีนิทานมาเล่าให้กับน้องๆฟังด้วยนะครับ น้องๆอยากฟังไหมเอ่ย ถ้าน้องๆพร้อมแล้ว เราไปฟังนิทานกันนะครับ นิทานที่คุณครูนำมาวันนี้ชื่อว่า แก้วน้อยไม่อยากบิน แก้วน้อยร้องจิบจิบด้วยความดีใจ เมื่อพ่อกับแม่นำหนอนตัวอ้วนมาป้อนให้แต่เช้า หลังอาหารเช้า พ่อบอกว่า พรุ่งนี้เราจะพาเจ้าไปหัดบิน เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเป็นนกให้เจ้านะ แต่แก้วน้อยไม่เข้าใจว่าทำไมต้องหัดบิน ก็มีพ่อกับแม่คอยดูแลแก้วน้อยอยู่ทุกวันอยู่แล้วนี่นา เช้าวันรุ่งขึ้น พ่อกับแม่พาแก้วน้อยไปที่ต้นไม้ต้นหนึ่งเพื่อหัดบิน พ่อพูดว่า ถ้าเจ้าบินได้ เจ้าก็จะหาอาหารกินเองได้ แก้วน้อยยืนตัวสั่น แต่พอเห็นลูกโป่งลอยผ่านมา แก้วน้อยก็ร้องว่า ลูกโป่งลอยได้ ลูกโป่งลอยได้ เกาะลูกโป่งไปดีกว่า แล้วแก้วน้อยก็กระโดดเกาะลูกโป่ง แต่ลูกโป่งก็แตก ทำให้แก้วน้อยตกลงบนพื้น วันรุ่งขึ้น พ่อกับแม่ออกไปหาอาหารแต่เช้า ปล่อยให้แก้วน้อยอยู่ในรังเพียงลำพัง ก่อนไปพ่อพูดว่า เจ้าเป็นนก เจ้าต้องบินได้ด้วยปีกของตนเอง เจ้าจึงจะเอาตัวรอดได้นะลูกนะ ขณะที่แก้วน้อยกำลังนอนหลับ ก็มีพายุพัดต้นไม้ จนแก้วน้อยกระเด็นตกลงมา เจอเจ้าแมวอ้วนวิ่งไล่ตะปบ แก้วน้อยพยายามกางและกระพือปีกอย่างแรง จนรู้สึกว่าตัวเองลอยขึ้นเรื่อยๆ แก้วน้อยร้อง ฉันบินได้แล้ว ฉันบินได้แล้ว แก้วน้อยจึงเข้าใจเหตุผลที่พ่อเคี่ยวเข็ญให้บิน ต่อไปนี้ แก้วน้อยต้องหัดบินให้เก่งขึ้น เพื่อเตรียมตัวสำหรับออกหาอาหาร ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับนิทานเรื่องแก้วน้อยไม่อยากบินเป็นยังไงบ้างครับ สนุกไหมเอ่ย หลังจากฟังนิทานจบแล้วนะครับ คุณครูก็มีคำถามมาถามน้องๆนักเรียนด้วยนะครับ คำถามก็คือ ถ้าน้องๆนักเรียนเป็นแก้วน้อย แล้วเจอแมวอ้วนไล่ตะปบ น้องๆนักเรียนจะมีความรู้สึกอย่างไรกันบ้างครับ อืม น้องๆหลายคนอาจจะบอกว่ารู้สึกกลัว บางคนอาจจะบอกว่ารู้สึกตื่นเต้น หรือบางคนอาจจะบอกว่ารู้สึกหวาดระแวง แล้วถ้าน้องๆนักเรียนเป็นแก้วน้อย แล้วสามารถบินได้ด้วยตนเอง น้องๆจะมีความรู้สึกอย่างไรกันบ้างครับ อืม บางคนก็อาจจะบอกว่าดีใจ บางคนก็อาจจะบอกว่าภูมิใจ บางคนก็อาจจะบอกว่าตื่นเต้น ซึ่งคำตอบของน้องๆแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะครับ ซึ่งเราอาจจะสรุปได้ว่าความรู้สึกก็คือ การที่เราได้รับรู้และสัมผัสถึงสิ่งต่างๆที่มากระทบร่างกายหรือจิตใจของเรานั่นเอง โดยเราจะสามารถแบ่งประเภทของความรู้สึกออกเป็นสองประเภทนะครับ ก็คือความรู้สึกทางด้านร่างกาย และความรู้สึกทางด้านจิตใจ ตัวอย่างความรู้สึกทางด้านร่างกาย เช่น ความรู้สึกร้อน หนาว อ่อนนุ่ม ขรุขระ เปียก แห้ง เป็นต้นนะครับ ตัวอย่างความรู้สึกทางด้านจิตใจ เช่น ประทับใจ สดชื่น กลัว เสียใจ เป็นต้นครับ และนี่ก็เป็นตัวอย่างภาพวาดที่แสดงความรู้สึกทั้งสองประเภทนะครับ ด้านซ้ายมือจะเป็นตัวอย่างภาพวาดแสดงความรู้สึกทางด้านร่างกาย ก็คือความรู้สึกเปียกนั่นเอง ส่วนด้านขวานะครับ ก็จะเป็นตัวอย่างภาพวาดแสดงความรู้สึกทางด้านจิตใจ ซึ่งเด็กที่อยู่ในภาพก็มีความรู้สึกดีใจตื่นเต้นในงานเฉลิมฉลอง วันนี้เราจะมาฝึกอ่านบัตรคำเกี่ยวกับความรู้สึกกันนะครับ ถ้าน้องๆพร้อมแล้ว เรามาฝึกอ่านตามคุณครูได้เลยนะครับ คำที่หนึ่ง คำว่าร้อน สะกดว่า รออนอร้อน ไม้โทร้อน อ่านว่า ร้อน คำที่สอง เสียใจ สะกดว่า สอเอียเสีย จอไอใจ อ่านว่า เสียใจ คำที่สาม ดีใจ สะกดว่า ดออีดี จอไอใจ อ่านว่า ดีใจ คำที่สี่ โศกเศร้า สะกดว่า สอโอกอโศก สอเอาเสา ไม้โทเศร้า อ่านว่า โศกเศร้า คำที่ห้า คำว่าหนาว สะกดว่า หอนออาวอหนาว อ่านว่า หนาว คำที่หก คำว่าอ่อนนุ่ม สะกดว่า อ อ นอ อน ไม้เอก อ่อน นอ อุ มอ นุ่ม ไม้เอก นุ่ม อ่านว่า อ่อนนุ่ม คำที่เจ็ด คำว่าสดชื่น สะกดว่า สอโอดอสด ชออือ นอ ชืน ไม้เอกชื่น อ่านว่า สดชื่น และคำสุดท้ายคำที่แปดนะครับ คำว่าเปียก สะกดว่า ปอเอียกอเปียก อ่านว่า เปียก ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาของเราในสัปดาห์นี้นะครับ หน่วยที่สองความรู้สึกของฉัน เราก็ได้เรียนรู้กันไปถึงสองหัวข้อก็คือ ความหมายของความรู้สึกและประเภทของความรู้สึกนะครับ ซึ่งเราก็สามารถสรุปได้ว่า ความรู้สึกก็คือ การที่เราได้รับรู้และสัมผัสถึงสิ่งต่างๆ ที่มากระทบร่างกายหรือจิตใจของเรา โดยเราจะสามารถแบ่งประเภทของความรู้สึกออกเป็นสองประเภทนะครับ ก็คือความรู้สึกทางด้านร่างกาย และความรู้สึกทางด้านจิตใจ ในชั่วโมงถัดไปนะครับ เราก็จะกลับมาเรียนกันอีกในสองหัวข้อก็คือ การถ่ายทอดความรู้สึกออกมาเป็นผลงาน และความรู้สึกกับสิ่งแวดล้อม ในสัปดาห์นี้คุณครูก็ต้องขอขอบคุณน้องๆนักเรียนที่ตั้งใจเรียนเป็นอย่างดีนะครับ สัปดาห์หน้ามาพบกันใหม่ในรายวิชาศิลปะกับคุณครูอภิวัฒน์นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณน้องๆมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย